ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Socialcam ตอนนี้นะ แคทตี้ไม่สบายอ่ะ ไม่สบายมาหลายวันแล้ว แล้วก็ เสียงไม่โอเคเลยมาบอกว่าต้องกินอะไรร้อนๆ นี่ เรามีเคล็ดลับ ถ้าใครที่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ ไม่สบายหรือว่าใครที่เป็นหวัดชอบเปิดแอร์ตากแบบนอนผึ่งแอร์ตลอดทั้งคืนเลย แล้วก็ตื่นมาก็จะไม่มีเสียงเสียงแหบหรือว่าเป็นหวัดคัดจมูกอะไรอย่างงี้ มีเคล็ดลับต้องกิน เป็นนมก็ได้หรือว่าเป็นน้ำอุ่นๆก็ได้ผสมน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้ง แต่แคทตี้มีสูตรเด็ดให้ดูแล้วก็แบบ คือหมอมาให้กินตลอดเวลาเลยแล้วแคทตี้ก็กินมันก็หาย อันนี้จะเป็นนมนะ เป็นชาเนสทีหรือว่าเป็นนมก็ได้ อันนี้จะเป็นนมสดนะคะผสมกับน้ำผึ้งเดี๋ยวให้ดูนะ นี่น่ากินเปล่า อันนี้จะเป็น เห็นปะ มันร้อนอยู่เลยแต่ลวกหน้า เดี๋ยวตก โอเค เนี่ยจะเป็นนมแคทตี้ชอบกินนมไงจะเป็นนมผสมน้ำผึ้งแล้วก็ผสมมะนาวเวลาเราไม่สบายเวลาเราแบบไม่ค่อยมีเสียง ไม่ต้องใช้สเตปซิลนะคะ เพราะว่า มันมีส่วนผสมของกลูโคสก็จริง แต่ว่ามันก็มีผสมของน้ำตาลอยู่ มันก็ทำให้เราเจ็บคอเหมือนเดิม เพราะว่าเคยลองแล้วลองหลาย ๆ อย่างแล้ว เสียงอาจจะเบานิดนึง อือฮึ นี่แคทตี้มีนาฬิกามาอวดด้วย น่ารักไหม อันนี้ยายซื้อให้อยู่อเมริกา มีกระดิ่งด้วย เป็นเสียงแบบ เป็นเสียงกระดิ่งอ่ะ เออ เหมือนกระดิ่งที่ห้อยข้อเท้า วันนี้นะ เราจะไปอยู่กับเพื่อนกัน มีคอนเสิร์ตค่ะ มีคอนเสิร์ตอยู่โนบา Synchronize ฮะ แล้วเราดูผมเรามั่วมาก เราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะออกไปหาอาแอกัน เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ใครที่จะไปคืนนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะ อือฮึ บ๊ายบายค่ะ